สดีค่ะทุกคน วันนี้เนมก็ มาตกปลานะคะ วันนี้ก็จะมาตกปลาแม่น้ำนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาลุ้นกัน ถ้าใครจำได้ตรงนี้เนมเคยมาแล้วนะ แต่นานมาก
นอนหลับ
เออใช่มาลาบแล้วปลาก็กิน
นี่นี่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหลักฐานเนี่ยทุกคนทุกคนจำได้นะ นี่ไอเปอันนี้
<laughs> ใช่เป็นอันนี้มีประวัติกับเรา <laughs> ก็จะมาดูกันว่าวันนี้เนมจะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะเป็นน้ำแดงแล้วก็น้ำขึ้น น้ำขึ้นมาเยอะมากนะจากตอนที่เนมเคยมารอบนั้น เราก็จะมาดูกัน วันนี้เนมจะได้หรือไม่ได้
ไปเตรียมอุปกรณ์
แต่ที่รู้ๆอ่ะ เนมพร้อมนอนมาก เพราะมันล่มทั้งวัน
นอนเยอะเดี๋ยวก็กิ่งไม้ร่วงใส่อีก
เออ เสี่ยวเหมือนกันนะ แต่ว่ารอบนี้คือเขาตัดต้นไม้ออกไปเยอะมากมันก็เลยโล่ง
ใช่
อืม ไป
เตรียมอุปกรณ์
เดี๋ยวไปผสมเหยื่อกัน ทุกคนเนมก็จะมาผสมเหยื่อนะคะ วันนี้ที่เนมจะใช้ก็นี่เลย ไฮเกตกับหัวเชื้อลำหอมนะคะ ก็ใส่ไปเลย
เย้ ก็คุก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 
แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดีนะเขาตัดต้นไม้ไปแล้วนะ โอ้โหยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยเอ็งปากกิน อยู่ไหมน่ะ อยู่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  ดูกัน <laughs> อยู่ไหมครับ
ปลาไม่ได้หนักกันนะ
อยู่ไหมครับ
แน่ใจคันก็หนัก
ฮะ มันยุบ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 อยู่อะเมื่อกี้
เหมือนจะมี แผลมาเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
มาใช้ที่ตักวะ
เอา ตัวสวยเลยตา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 
มาแล้วทุกคนมามาแล้วเอาเอาเอาไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่
นี่
โอ้โห
ปลาอะไรครับเนี่ยตะ
กำมัง
ปลากระมังอ่ะเนี่ย
ใช่
ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเนี่ย
นี่ไม่ใช่กำมังเรียกดิ
กระมัง
เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
อะไรวะน่ะ กดคันน้องเลย โอ้โห ตัวยังใหญ่
นี่แหละที่กดทีแรก
ใหญ่มากอ่ะ โอ้โหเนมไม่ทันตากล้องตากล้องวิ่งไปก่อน
เกือบหลุด
วิ่งไวก็เนมอีกเงยตากล้องมาถึงก่อนแล้วก็ ยื่นให้เนมหนักทื่อความรู้สึกแรกหนักทื่อเลย กดโคตรแรงแล้วกินอยู่คันนี้คันเดียวด้วยคันเล็ก
โอ้ยดู
ใช้สวยมากปลาแม่น้ำ
โอ้ตะโพก
สุดยอด ป้าเดี๋ยวกดน้องกัน เดี๋ยวน้องตุย ทุกคนตอนนี้ฝนก็มานะคะก็ต้อง ปิดคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่า ถ้าช้ากว่านี้คือฝนอาจจะชะกระบาลเราได้นะ
ใช่เดี๋ยวจะให้ดู
เราจะเก็บของไม่ทัน
คนมาเขียวเลย
ใช่มาฝั่งนู้นนะคะก็ วันนี้ก็ได้แค่สองแต้มนะคะถ้าใครดูแล้วนะ ดูต้นคลิปแล้วก็คือเนมได้สองแต้มวันนี้นะคะ
หลุดไปตัวหนึ่ง
ใช่แล้วก็หลุดไปหนึ่งตัวเพราะว่าไม่ทัน <laughs> ดีกว่าแฮวนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้นิวด้วยนะคะแล้วอยากรู้ว่าคลิปหน้านิวจะไปทำอะไรนะกดติดตามเลยนะคะบ๊ายบาย